รุก Channel
สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีพี่น้องนักโขกหมากรุกไทยทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นำแต้มบุก เอ ไอ มาฝากกันอีกแล้วครับวันนี้ แต้ม เอ ไอ ขาวผู้เล่น PlayOK เอาละ เดี๋ยวเราไปดูเกมบุกสุดคมพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับหมากขาวคู่ต่อสู้ของ เอ ไอ ในกระดานนี้ต้องบอกว่าแต้ม หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เลย โอ้โห แม่เกือบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดูว่าจะตึงมือแค่ไหนครับสำหรับคู่ต่อสู้ของ เอ ไอ ใน อี พี นี้ เอ ไอ จะรับมือเขายังไงครับ น่าจะเป็นเซียน เลือกใช้ม้าโยงขวา อ่าเป็นศึกม้าโยงขวาครับ เดี๋ยวเรามาศึกษากลยุทธ์ม้าโยงขวากันว่าจะ มีแต้มอะไรที่น่าศึกษาบ้างครับสำหรับ ไฟนี้ เลือกเก็บขุนนอกครับ อ่า เอ ไอ อ่าขุนนอกเหมือนกัน โอ้โห อย่างนี้สนุก เอาละเลือกเลื่อนเรือมาซูมเส้นนี้ เอ ไอ ครับ โยกขุน อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน ไม่รอดหรอก เอ ไอ อ่ะอย่างนั้นสวนเลยแล้วกันผู้เล่น PlayOK กิน เจาะเกราะเข้ามาก่อน ไปครับถล่มหน้าบ้าน เอ ไอ เอ ไอ เตะสกัดเข้าไป ยังเหนียวอยู่ เอ ไอ อ่ะเอาสิ เอ ไอ เขาเล็งแต้มนี้ครับน่าศึกษา แต้มเบียร์สูงเอาละจังหวะนี้หลายคนบุกขึ้นมา แอบอกใจเย็นถีบเม็ดก่อนแล้วกัน เอาละท่าทางจะตึงครับสำหรับหน้าขุนขาว โดนเรือไอกดไปสองลำ หลบตากดสั้นหน่อยครับ ขอสองนะ เอ ไอ เอ ไอ บอกเอาไปเลย โอ้โห เล่นแบบนี้ครับ <laughs> เอ ไอ ดูว่าใครจะได้เปรียบเสียเปรียบครับ ช่วงนี้เป็นช่วงชุลมุน ซัดกันนัวเลย เอาละจังหวะนี้ดันโคนขึ้นไปอารมณ์ตากดซะหน่อยครับ เกรงใจเรือแสนแสบ อย่าจับเรือ หวดเข้าไปทีหนึ่ง ใจเย็นครับ โอ้โห นี่มันจะเข้าสูตรเรือหมอนวดหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกัน เชื่อว่า เอฟ ซี เอ ไอ น่าจะเห็นแต้ม เอ ไอ ครับ ถ้าเราเป็น เอ ไอ ทำยังไงดี สถานการณ์แบบนี้ เอ ไอ เขาก็จับโคนครับผม อ่า ดักไว้ก่อนเลยครับ อือหือ แลกเรือ เอ ไอ ไอบอกไม่แลกครับ ช็อตนี้ถ้าเราเป็น เอ ไอ ทำไงดี อ่า ลองวิเคราะห์กันดูครับทุกคน สำหรับช็อตนี้ เอ ไอ ตัดสินใจครับผม โอ้โห ขายโคนเลยจ้า โอ้โห เรียกว่า เอาโคนแรกเลย ช็อตนี้ อ่า จัดไป โดนครับ โดนคล่อมลุกเข้าไป อ่า ถอย อือหือ ดูครับ แม่ นึกว่า เอ ไอ จะเสียเปรียบครับ ที่ไหนได้เสมอกันครับผม โอ้โห เอ ไอ นี่ร้ายกาจครับ อ่ะกินเข้าไป อ่ะ ไปไปมา เอ ไอ ได้เปรียบเฉยเลย แม่ เอ ไอ นี่ร้ายจริงๆ โอ้โห เอาละครับ มันเขี้ยวจริงๆครับ พันหกเริ่มของขึ้นละ เอ ไอ วิ่งหนีมาเกาะเบี้ย อ่ะ แลกไหมล่ะ อย่าบอก อ่ะ อย่างนั้น เอา เอาลำไหนดี ผู้เล่น PlayOK ให้เลือกเลย จะไม่เอาครับ ปูเบี้ยคู่ บล็อกกลางกระดานไว้ก่อน เอ ไอ กินตัดครับ อ่า โยกซะหน่อยครับ อ่ะ ไม่เอาครับ เลือกกินเรือลำนี้ ดัดหลังลุกไปทีหนึ่ง เตรียมตัวลุก อ่ะ ใจเย็นครับ เดินจะมาป้องกัน เอ ไอ เสิร์ฟม้าขึ้นไป เตรียมตัวคล่อม อ่ะ ใจเย็นครับ ยังเหนียวอยู่ เอ ไอ พันหกนะ ไม่ใช่หมู โอ้โห แอมไม่สนใจครับผม ฟาดอย่างเดียว <laughs> อ่ะ หลบก่อนครับ ค่อยๆพูด ค่อยเจรจากันก่อนครับผู้เล่น เอ ไอ โอ้โห อ่ะ จังหวะนี้เติมครับ อ่ะเอาเรือเกาะม้าไว้ก่อน ขุนผูกเอาเดเอาเด จังหวะนี้ขอตีโต้หน่อยครับทีมไล่โคน อ่ะ ถอย โอ้โหโค้งเบี้ยแบบนี้มีทางโคนด้วย อ่ะจังหวะนี้ไม่ยอมครับปิดทางโคน เอ ไอ จะจะยอมได้ไงครับผมอ่า เอา เรือมาเกาะเตรียมกินสองไว้ก่อน อ่ะ นี่แน่ไล่ เอ ไอ วิ่งมาเกาะเบี้ยฟรีอีกโอ้โห ทำยังไงดีเนี่ย เสียเบี้ยตัวหนึ่ง อ่ะทิ้งครับ ทิ้งหงายเลย ช็อตนี้อ่ะกินไปครับ เปี้ยง โอ้โหพันหกแทบไม่ได้ตีโต้เลยในกระดานนี้ ตัดสินใจครับผมใช้เรือ กินม้าเข้าไป และก็ เอ ไอ ใช้ขุนกินขึ้นมา ผู้เล่น PlayOK ก็กด ยกธงขาวขอยอมแพ้ เอ ไอ ไปนะตำแหน่งนี้ครับทุกคน โอ้โห นี่ขนาดพันหกเกือบพันเจ็ดครับ เอ ไอ แบบชิวๆมากเลยครับผมก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษากลยุทธ์หมากรุกไทยกัน แล้วก็รับชมเพื่อความสนุกบันเทิงกันครับ ขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK และผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ ทุกท่านครับ ชื่นชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์เป็นแฟนพันธุ์แท้ติดตามครับ เจอกันในกระดานหน้าครับสหายนักโขกทุกท่าน